ขนตาก็จะเริ่มยาวขึ้นหนาขึ้นแล้วก็ดูดีขึ้นมาก นี่คือใช้แค่2 week นะ ถ้าใช้ต่อเนื่องไปอีกก็คือขนตายาวขึ้นแข็งแรงขึ้นหนาขึ้นแน่นอน แค่คิดก็ฟินแล้วไหม
ChubbyDiary
สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันกับผมอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีอะไรจะมาอวดด้วยทุกคน เดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ก็คือขนตาของเรานั่นเอง จะเห็นได้ว่านางมีความแบบความหนาความยาวขึ้น แล้วก็แข็งแรงขึ้นด้วยนะคะ ไม่มีอีกแล้วทุกคนคนที่แบบว่าขนตาร่วงสั้นบางคนนั้นนางหายไปแล้วทุกคน แล้วผลที่ได้ก็มาจากการลองใช้ตัวนี้เลยทุกคน เซรั่มขนตาของแบรนด์ขนตาปลอมตัวแม่ตัวมัมอย่างบอกต่อนั่นเองนะคะ บอกต่อ Bron2Grow Eyelash Serum เอาจริงบอกต่อคือเราใช้อยู่หลายตัวมากเลยนะคะ ใช้ดีมากเลยโดยเฉพาะขนตาปลอมแล้วก็ที่ดัดขนตานะคะ แล้วก็มีตัวนี้เป็นตัวล่าสุดเลยที่เราแบบลองใช้แล้วชอบ ส่วนตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ต่อขนตาปลอมบ่อยนะคะ แต่เป็นภูมิแพ้นะคะ จะสังเกตได้จากเสียงที่แบบแหบพร่าของเรานี่ก็คือเพิ่งหายป่วยเลยนะคะ ทุกคน บวกกับที่บ้านของเราเนี่ยมีน้องแมวถึง 5 ตัวเลยนะคะ ก็จะมีแบบขนแมวนู่นนี่นั่นทำให้เราเคืองตาง่าย เคืองตาบ่อยไม่ไหวขยี้ตาวนไปเลยนะคะ ขนตาก็คือหลุดเก่งร่วงเก่ง จากที่แบบทั้งสั้นทั้งบางอยู่แล้วก็คือสั้นไปอีกบางไปอีกทุกคน แล้วที่ได้น้องคนนี้มาก็คือเพราะถ่ายแอปช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆไปเรื่อยๆแล้วก็ไปเจอน้อง แล้วแบบมันน่าสนใจมากเลยทุกคน ก็ไม่รอช้านะคะ กดมาลองเป็นที่เรียบร้อย นอกจากคนที่คลั่งรักการขยี้ตาเป็นชีวิตจิตใจอย่างเราแล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขายังเหมาะกับคนที่ต่อขนตาเป็นประจำด้วย แบบไปต่อขนตาถาวรตามร้านอะไรประมาณนั้นนะคะ พอต่อบ่อยๆมันก็จะมีความแบบขนตาหลุดขนตาร่วงขนตาแหว่งใช่ไหมบางคนคือต่อบ่อยมากจนขนตาแบบอ่อนแอต่อไม่ได้แล้วต้องพักแล้วอะไรแบบนี้ ที่เราได้มาตอนแรกก็จะเป็นกล่องหน้าตาแบบนี้ ในกล่องนะคะก็จะมีเซรั่มแล้วก็แผ่นวัดความยาวขนตามาให้แผ่นนึง เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อเซรั่มนิดนึงนะคะ นี่นะคะ applicator ก็จะเป็นแบบ คล้ายๆกับแปรงอายไลเนอร์นะทุกคน เซรั่มของเขาก็จะเป็นเนื้อเข้มข้นแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีสารบำรุงจากธรรมชาติหลายตัว ที่จะช่วยให้ขนตาเกิดใหม่ แข็งแรงขึ้นหนาขึ้นยาวขึ้น ต้านการอักเสบนะคะ ลดการหลุดร่วง ช่วยให้เลือดลมบริเวณโคนขนตาเนี่ยไหลเวียนได้ดีขึ้น ขนตาแข็งแรงขึ้น แล้วอย่างหนึ่งนะคะ ที่คนหนังตามันต้องชอบต้องลอง เพราะว่าตัวนี้เนี่ยนอกจากเขาจะบำรุงขนตาแล้ว ยังช่วยลดความมันบนเปลือกตาด้วยทำให้เปลือกตาของเรามันน้อยลงนะคะ ขนตาไม่หลุดง่าย แล้วที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ไม่มีส่วนผสมจากน้ำมัน คนต่อขนตาสามารถใช้ได้นะคะ ส่วนวิธีใช้ของตัวนี้ก็ง่ายมากเลยนะคะ ปาดเนื้อเซรั่มแบบเดียวกันกับการกรีดอายไลเนอร์ เราจะเน้นตรงโคนขนตานะคะ กับขอบเปลือกตาบน ปาด 1-2 ครั้งก็พอ ขนตาล่างก็เหมือนกันนะคะ ก็คือปาดไปเลย ปาดด้านในถุงใต้ตา ระวังไม่ปาดอายไลเนอร์นะคะ ปาดแค่ด้านนอกก็พอ จะได้ไม่ระคายเคืองตาเนาะ นอกจากนั้นนะคะ ตัวนี้เขายังเอาไปปาดส่วนอื่นๆได้อีกนะคะ ทุกคน ใครที่คิ้วบางก็ปาดคิ้ว ใครที่แบบว่าลูกผมไรผมน้อยต่างๆ ก็ใช้ปาดไรผมได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราย้อนไปดู2 วีก่อนหน้านี้ที่เรายังไม่ได้ลองใช้กันนะทุกคนว่าสภาพขนตาของเราเป็นยังไงบ้างเฮ้ยทุกคนวันนี้เราจะมาลอง ใช้อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวไปคลีนหน้าก่อนแล้วค่อยมาวัดความยาวขนตากันเนาะ และนี่ก็คือผลลัพธ์หลังการใช้บอกต่อ Bron2Grow Eyelash Serum นะคะ ซึ่งใช้มาครบ 2 สัปดาห์เป็นที่เรียบร้อย จริงๆ ตัวนี้เนี่ยเขาให้ใช้ต่อเนื่องประมาณ 1 เดือน ก็จะเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนนะคะ ขนตาก็จะเริ่มยาวขึ้นหนาขึ้นแล้วก็ดูดีขึ้นมาก นี่คือใช้แค่2 วีคนะ ถ้าใช้ต่อเนื่องไปอีกก็คือขนตายาวขึ้น แข็งแรงขึ้นหนาขึ้นแน่นอน แค่คิดก็ฟินแล้วไหมใครที่ต่อขนตาบ่อยหนึ่งขยี้ขนตาแล้วขนตาร่วงบ่อยหนึ่งก็แนะนำให้ไปลองน้องคนนี้เลยนะคะ เราใช้เราชอบมากผลลัพธ์ที่ได้คือพอใจมาก ใครอยากลองตัวนี้เดี๋ยวบุ๋มแปะพิกัดไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ วันนี้บุ๋มต้องไปแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บาย